คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแวว มีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากสองรางวัลลูกทุ่งอวอร์ด คมชัดลึกอวอร์ด
เด็กตาดำๆ ก่อนวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิ ม.3 อยากนำเสียงใจที่ ความฝันพร้อมนำทุกงาน ให้เส้นทางนี้สักสุดแก่ป่าแก่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อหัวหน้าวง ที่ดีใจ องคืนงง หัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ไปพอได้อยู่ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
23 ล้านวิว จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าของสองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศจากกรมพัฒนาอวอร์ด รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อหัวหน้าวง ที่ดีใจองคืนงง หัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงกราบลงลุงอา ไว้แต่เพียงตา หอบฝันมาหลังฮ้าน หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวย้อนก่อนซอยกันกันแล้วกันจ้า เป็นสาวยุคใหม่ หัวใจมาเสียงดนตรี เห็นกันหน้าเวทีแล้วมันอ่อน บ่ได้เห็นมาเก่านาน ให้คนมันใหญ่ คือได้สไตล์ของนางฟ้านา ที่ได้มีสิทธิ์ที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้า ผู้ฝ่ายนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการ โปรโมชั่นไปก่อนคิวนาน บัตรไปกับเพื่อบ้าน ยังไงจ้า ยกใหญ่ใส่สะโพกไปนำกันในรอบนี้กันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้ เฮ้ เอาน้องน้องน้องอยู่หน้าเวที พอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันหน้ามันดอกต้องสมฉายา มาหนานพวกเขาเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 พวกผู้เบายาวมาพอน้ำกันสักสีสันในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิมาเจอเจละนอพี่น้องไงเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอยเด้อไทยเด้อเด้อไทยเด้อเด้อเด้อไทยเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เอาดอกยองยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูนี่มีออร่าบรรดาพันฟ้าต่อไปใจยา นายามเข้ามา นางฟ้าสิพายาว ไปกันต่อแล้วกันค่ะย้อนคนซอยกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ